ปาด เพลงก็น่าขึ้นจังเลย ไปจากฉันได้แล้ว ภูเขาภูเขาภูเขาเต็มไปหมด แคบมาก
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป
เพลงก็น่าขึ้นจังเลย ไปจากฉันได้แล้ว
เปิดไหมเนาะ <laughs> เปิดอยู่ดอก
My God มืดตึบ
โอ้มืดตื้อเลย
มืดตึ๊ดหรือ
อยากกินน้ำมัน
เรามีผู้ร่วมชะตากรรม สองคัน สามคัน สี่คัน โอเค จัดไป ไป สู้ไม่สู้
สบายหนูเคยมาขึ้นเหรออาเธอร์จำได้ไหม
ปาด
ตอนนั้นก็เลยเลือกที่จะหยุดเดินไปพักใหญ่แล้วก็ค่อยๆไป คือมันไม่ได้ขึ้นภูเนี้ยนานมาก จำได้ล่าสุดก็ตอนปีสอง ขึ้นมาถ่ายหนังถึงที่นี่เลย ถึงยอดเลยด้วยซ้ำ แล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ร่างกายมันไม่ไหวว่ะ ก็เลยเลือกที่จะหยุดพักแล้วก็ให้คนที่เขาขึ้นไหวเดินนำไปก่อน แล้วก็ตอนนั้นคือทักแชทหาพี่ชายแล้วว่า เออ ขึ้นไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป เพราะว่ารู้สึกว่าบ้านหมุนแล้วก็เหมือนจะวูบ หัวใจมันเต้นแรงแบบว่าเราจะรับไม่ไหวแล้วอะ ก็เลยนั่งยืนนิ่งๆ แล้วก็ ไหวแล้วก็ค่อยเดินต่อ
ใกล้ถึงแล้ว ถือว่าเดินง่ายกว่าเมื่อก่อน นี่เรามีแต่ภูเขา ภูเขา ภูเขา ภูเขาเต็มไปหมด โอ้ my god อืม
น้ำดื่มสิ่ง ไม่ได้ดื่ม ขึ้นมาเฉยๆ
ไป ลงมาก็เช้า พอดี
โอ้ my god นี่มันสูงจริง แล้วพี่จูนลงไปถึงเลย
โอ้โห นี่คือเส้นทาง เส้นทางที่เราต้องลงนะจ๊ะ แคบมาก
หลังจากที่เดินลงมาก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าอยากถึงข้างล่างให้ไวที่สุด ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเดินลงมากๆ ขาก็สั่น สั่นเป็นเจ้าเข้าจริงๆ
จริง
คือตื่นตีสี่เพื่อมาดูทะเลหมอก แต่ว่าขึ้นไปก็ไม่มีแล้วนะคะ
โอ้ จบ